สวัสดีครับ พบกับ JTC TITANIUM อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเรามาส่งงานอีกคันหนึ่งนะครับ เป็นเจ้า CX-5 นะครับ คันนี้นะครับเป็นตัวเบนซินนะครับ เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงนะครับ คันนี้นะครับติดตั้งท่อคู่ JTC นะครับผม เสียงออกสปอร์ตสปอร์ตนุ่มๆนะครับ กับเจ้า Mazda CX-5 นะครับ ชุดนี้เป็นสแตนเลสนะครับ ปลายไทเทเนียมแท้นะครับ สนใจนะครับ ติดต่อเพจ JTC TITANIUM ได้เลยนะครับเดี๋ยวฟังอีกรอบหนึ่งครับ โอเค เสียงแน่น ๆ เลยครับ